สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กับพบพอกับสาวผู้พานอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ สาวผู้พานกะมีนัดค่ะ กับบ่าวละนี่แล้วกับบ่าวอันค่ะ เพิ่นว่าสิพาสาวผู้พานไปหาผักหวานเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกของปีค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หลายอยู่บ่มาค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งทีมงานค่ะพี่น้อง
สบายดีจ้าบารานี่ครับผม
โอ้ได้กันตาหน่อยเนาะ
วันนี้เป็นอ่าผู้นำทางหาผักหวานนะครับ ส่วนได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะถ้าได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ผักหวานนะครับ ว่าจะออกหรือยังเนาะ
บอลแล้วนี่เอาอะไรมาเอาถ้าไม่ได้ผักหวานวันนี้นะ
อ่าบารานี่มีร้านกาแฟ เตรียมร้านกาแฟไว้เรียบร้อยแล้วก็ร้านกับข้าวเรียบร้อยแมน
โอเค เอาไปเบิ่งอีกท่านหนึงค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ อันโคลงป่าครับ
วันนี้คุณมาลงป่าของแท้นะคุณอัน
ใช่ ผมว่าบาร์นี่จะคิดตัวผมอีกแล้วนะนะ ไม่รู้จะได้ไหมครับผักหวานนะ
เราก็ถ้าถ้าไม่ได้ก็มีเมนูเนาะร้านกาแฟข้างบนเขา
โอเคไปนะครับ <laughs> บาร์นี่เตรียมไว้รอแล้วเนาะ
ขอผักหวานคนละกรัมก็พอแล้ว
ใช่
โอ้โห
โอเคแล้วคนละกรัม
เอาใบเอาใบมาได้เฉยได้ไหม
เอาคนละกรัมนะยอดคนละกรัมเด้อ
ใบแก่ได้ไหม
ไม่ได้ เอายอดคนละกรัมนะครับ
ปะเราก็เดินทาง เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะประมาณแปดโมงปะ
พอดีเที่ยงพอดี
เราก็เดินทางกันเลย กับบรรยากาศช่วงเช้าๆ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดเนาะค่ะ เราก็จะเดินทางหาผักหวานบริเวณป่า ใกล้ๆอ่างเก็บน้ำนี้เนาะพี่น้องนี่ค่ะพออ่านกะไปก้อนสาวผู้พานแล้วเท่ากันเริ่มต้นหาผักหวานกันเลยค่ะพี่น้องค่ะหน้ากระดานเนาะที่ยังคุณอัน
บักส้ม
โอ้เนาะพ่อแย่อันนี้แหมแล้วค่ะพี่น้องเฮาย่างหากัน บริเวณนี่เนาะค่ะ พี่น้องก็สิเป็นภูเขาสูงชันค่ะย่างขึ้นไปเทิงๆพุ่นค่ะพี่น้อง เราก็เลาะค่ะ เลาะหาผักหวานกัน ตอนนี้นะคะบาวลานี่ค่ะ เห็นต้นผักหวานแล้วค่ะพี่น้องบาวลานี่บอกว่ามีค่ะ เดี๋ยวสาวผู้พันก็กำลังจะย่างไปหาบาวลานี่ค่ะก็อยู่ไกลเติบนึงเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าซอยๆกันเลี้ยวเบิงเลี้ยวหาค่ะพี่น้องสาวผู้พันกับสิฟ้าวย่างไป หาบาวลานี่ค่ะโอ้บาวลานี่ว่ามีมีว่าซั่นเอิ้นหาหมู่ว่าซั่นนี่พี่น้องเอ้ยไปก่อนสาวผู้พันกับฟ้าวฟ้าวไปเบิ่ง ใส่บาแล้วนี่ได้อยู่บ่มีบ่อ๋อ
มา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 ดู
โอ้
เดี๋ยวจะหาผักหวานไม่เป็นนะสาวบุพานนะหาครั้งแรกในชีวิตบอก
หาครั้งแรกได้นี่นะ
นี่ออกแล้วนะครับผม
อื้อหือ
อันนี้
กำลังงามเลยนะ
อุ้ยพอดีครับผม
โอ้
ได้แกงผักหวานแล้ววันนี้เนาะ
เออสำนี้ก็พอแกงแล้วล่ะหม้อน้อยๆเองโอ
นี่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  เอาเอาไข่มดแดง้ไหมไข่มดแดงก็มีเนี่ย
นี่นี่นี่รังนี้
โอ้หลังนี้ก็มี
นี่นี่รังนี้ใหญ่นี่นี่
โอ้ นี่เอา
เอาเด็ดเอา
ถือว่า ถือว่าเริ่มออกเลยเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
บาแล้วนี่ โอ้ถือว่าเริ่มออกแล้วนะนี่
ถือว่าเริ่มออกแล้วเนี่ย มามาเดี๋ยวนี้เตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยครับผม เอา
โอ้
ไม่เสียเที่ยวครับผม
มดมดเอาออกให้หน่อย
เดี๋ยวคุณอันจะว่าบาวเดี๋ยวนี้หลอกมาอีกนะครับ ได้แล้วนะครับผักหวาน นี่
โอเคพอแกแล้วครับไปไปแกได้แล้ว
ก็จะเก็บยากนิดนึงเนาะ
อุ้ย ไม่ถ้าได้ ถ้าได้สิบต้นประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ
อืมพอแกเนาะ
พอเกงแล้วนะครับ เอาใส่ถุงสามพัน
โอ้ยบาแล้วนี่
เอา
จะวางยาสาวผู้พานมาดิ เอามดแดงให้ด้วยนะนี่
ให้ได้ เป้าหมายให้ได้คนละหนึ่งกรัมนะครับวันนี้
ตาติโถ
แมน
บาแล้วนี่ก็ชนะแล้วจ้ะ
เพราะว่าจะได้
กำหนึ่งแล้วนี่
น่าจะคนละกรัมก็พอทำกับข้าวเที่ยงพอดี ถือว่ามาเดินป่าสำรวจต้นผักหวานนะครับรอบนี้ เอาหมดแดงสามพันได้บ่
อืมบาแล้วนี่
เอามาดิหมดแดงนี่
โอ้ย เอาไปทำไม
แกงใส่บะแดงได้ป่ะ
เกงใส่ไข่มดแดงเซฟเด้อ
นี่ค่ะพี่น้องนี่มันกำลังออกค่ะ มันเป็นยอดน้อยๆค่ะพี่น้อง ต้องตาดีเท่านั้นได้ถึงจะเห็นนี่ต้นผักหวานหน่อยปะนี่ เบิ่งค่ะบอลันนี่เนาะพอค่ะเพิ่นก็ย่างไปทางพุ่นบออันมุมนี่สาวผู้พันกับสิย่างตรงไปนี่ละค่ะพี่น้องไปไปตามหายอดผักหวานกันค่ะพี่น้องไปโอ้นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ มันจะเป็นยอดเล็กๆเนี่ยจ้ะยอดน้อยๆนี่เนาะยังยังบ่ออกคักค่ะพี่น้องนี่ค่ะมันจะมีแต่เล็กๆแบบนี้เนาะต้นมันนะหลายหลายเลยอพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ค่ะนี่แต่ว่ามันยังบ่ปงค่ะ มันจะเป็นจุ่มเป็นจุ่มกันอยู่ ถ้าเห็นอัน ตัวหนึงแล้วก็สิเห็นหลายเลยค่ะนี่ โอ้ อันนี้ก็ยอดใหญ่นะนี่นี่นี่ยอดใหญ่นะ นี่ค่ะพี่น้อง น่าจะพอได้กินอยู่นะนี่ แล้วสาวผู้พันก็สิย่างเลาะเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง แถวนี้ล่ะ เบิ่งส่งเป็นตะมี่อยู่ค่ะ สาวผู้พันย่างมาก็เห็นต้นผักหวานค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะเดี๋ยวสาวผู้พันก็สิเก็บก่อนค่ะพี่น้องบ่าวเรื่องนี้ก็บ่าวอันก็ย่างไปก่อนสาวผู้พันแล้วจ้ะในสวนบริเวณที่สาวผู้พันเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง ตรงนั้นคือสิมีถ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตรงทางนะขึ้นไปโว้งามคักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบาอันกับเบาละนี่เพิ่นก็ย่างก่อนสาวผู้พานแล้วเนาะค่ะสาวผู้พานก็กำลังสิย่างนำก้นซุมเพิ่นไปค่ะพี่น้องซุมเพิ่นก็ไปเร็วแท้เด้สองคนซุมเพิ่นนั่นน่ะสาวผู้พานก็ย่างนำก้นหมู่ย่างคนละหนาเนาะค่ะพี่น้องสาวผู้พานก็ย่างตรงเนาะซุมเพิ่นก็ย่างซ้ายขวาเว้ยเฮาก็บ่ได้ฟ้าวเนาะเฮาก็ย่างหาค่อยๆหาไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะส่วนมากที่เป็น มีแต่ใบค่ะใบใหญ่ๆนี่ค่ะ ยังบ่ออกค่ะพี่น้อง ยังบ่ออกยอดเนาะถ้าฝนตกอีกจักหน่อยนี่สาวผู้พันว่าหลายขนาดผักหวานแถวนี้ค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ ได้เก็บอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็สิน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้หลายค่ะ ต้องย่างหลายๆก่อนค่ะตอนนี้ โอ้พี่น้องมึงเนี่ยค่ะ มีแต่ต้นมันค่ะพี่น้อง มีแต่ต้นมันค่ะ มีแต่หุ่นมันเนาะคันแม่นว่าบ้านเฮาเอิ้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งเนี่ยยังบ่ทันได้ปลงนะหลายหลายค่ะพี่น้องหุ่นน่ะเต็มหมดบริเวณนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นหุ่นหนึ่งนี่โอ้ย เห็นเป็นเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นเลยค่ะ พี่น้อง ก็สิเห็นแบบหลายต้นเนาะค่ะ ถ้าเห็นต้นหนึ่งแล้วก็มองหาบริเวณรอบๆนี่ค่ะ ก็สิเห็นอันหลายต้นค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ออกเนาะค่ะ มีแต่หุ่นซื่อๆมีแต่ต้นซื่อๆค่ะพี่น้องไปหาเบาอันกับเบาละหนีเพิ่นเอิ้นทางพุ่นสองคนเพิ่นเพิ่นน่ะ ข้างหน้าสาวพวนก็เห็นเบาอันเนาะค่ะ ยืนอยู่ในต้น
สองพันได้อยู่บ่
โอ้บ่ได้
เตรียมถุงแล้วนี่นะ
ป้าดติโทกะดีตัวบ่าอันได้แกงอยู่เนาะ
เอาเอานี่นี่เอานี่
ป้าด
นี่นี่ย่อนี่นี่อันนี้นี่เอาเด็ดเอานี่
ไสไส
เห็นบ่เห็นบ่เอา
ป้าด
เอาไหมเอาไหม
นี่
เออ
นี่ก็แกงได้เด้นี่บ่แก่ๆ
นี่ ขักแล้วนี่กลางออกเนาะ
แม่น ป้าติโถ
อ๋อรีดเอารีดเอาเสาบ้าน
ป้าด
นี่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 
คุณอันเจ้าคือหมานแถวะ
ผมย่างมาเยี่ยวซื้อก็เห็นครับ
โหขี้โมคักเนาะ
อ๋ออาจจะบ่ยอดนี่อันนี้เด็ดอันนี้ยอดอันนั้นมันอันนี้กินได้บ่นี่ได้บ่
พ่อพ่อกินได้
อันนี้รายงานนี่
ปูนปูนคุณเทิงโอ้พี่น้องเบาอันแม่หมานขนาด
อ๋อ
บาแล้วนี่เอ้ย ได้อยู่บ่ทางพุ่นน่ะ
ทางนี้เต็มทุงอะได้
เบิ่งเบิ่งเบาอันหน้าบานเพ้อเบออยู่เพิ่นเห็นยอดผักหวานสาวผู้พันยังมากก็เห็นอีกแล้วค่ะ กกหนึงนี่ค่ะ แต่ว่ายอดมียอดเดียวค่ะกกนี่ค่ะ พี่น้องบักใหญ่หนึงกกนั่นน่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ สาวผู้พันย่างขึ้นมาจากพูนค่ะ พี่น้องย่างขึ้นมา ตรงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะ ตาม ตามภูเขานั่นแหละค่ะกระสูงชันพอประมาณอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องส่วนมากสาวผู้พันสังเกตเนาะต้นผักหวานมันมักอยู่ในโพนนี่ค่ะ เบื้องต้นนี้โอ้เบิ่งทางขึ้นไปกัน เพื่อสิฮอดต้นผักหวานพี่น้องสาวผู้พันก็จนหอบเนาะก็เมื่อยเติบหนึงอยู่เด้ เมื่อเก็บผักหวานก็ดีสาวผู้พันเก็บออกก่อนค่ะพี่น้องเนาะโอ้ยอดงามคักเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปเราก็ย่างกันต่อ นี่ค่ะ ส่วนมากมันสิเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องยังบ่ออก เห็นแต่ต้นหลายหลายเด้พี่น้องเอ้ยหลายแต่ต้นเด้บ่มียอดค่ะ คันแกงต้นได้นี่โอ้ยพอแล้วปานนี้สาวผู้พานก็ได้ อากาศตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มสิแดดแล้วค่ะ เพราะว่าสายแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มร้อนแล้วค่ะย่างมายังบ่ได้เห็นบ่าวละหนีอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นย่างฮอดไสล่ะบุย่างก่อนหมู่ไปก่อนหมู่ฮอดไกลแล้วล่ะเบิ่งทรงหวายป่าพี่น้องนี่ค่ะปาดพี่น้องผมนี่ใหญ่ๆคันแม่นมีผักหวานนี่โอ้ยแต่มันละลายนี่ค่ะพี่น้อง มีอยู่ยอดหนึงได้อยู่ได้กินอยู่นี่ โอ้โห พี่น้องตอนนี้สาวผู้พันก็กำลังสิลงไปหาบาวละนีเนาะค่ะบาวละนีเพิ่นก็หาเก็บ อยู่เลาะหิมน้ำค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เส้นทางการเดินทางของสาวผู้พันวันนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเขาก็ลงไปข้างล่างกันโอ้ย เส้นทางการเดินทางของสาวภูพานค่ะพวกเนี่ยยางลงมาแต่ผุนละค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะไปหาบอลลอนนี่อยู่แถวอ่างเก็บน้ำค่ะ ไปค่ะเดินทางต่อค่ะพี่น้อง วาดพี่น้อง ต้นผักหวานต้นนี้ใหญ่คักค่ะ แต่บ่มีหยอดจากหยอดค่ะพี่น้องเบิ่งพูนน่ะเขียวงามคักความเด้ใบมันน่ะ แต่บ่มีหยอดเลยค่ะ สงสัยต้องรอฝนเนาะพี่น้องโอ้ตอนนี้สาวผู้พันกับยางมาหอดเบาแล้วนี่กับเบาอันค่ะพี่น้อง เบิ่งเลยค่ะใส่ใส่เอามาโซ่ดูของชุมเจ้าน่ะนะได้หลายอีบ่
โอ้ของเบาแล้วนี่ได้หลายถุงอยู่เด้มันหนักเบานี้ก็เลยเอาวางไว้อยู่ผู้อยู่ในหิมเขื่อนผู้
ปา ด
ก็เลย อันนี้ถุงสองอันนี่
อีหลีบ่
แมน
คิดตัว
หลายสุดแล้วชีวิตแล้วดิโอ
ใส่ของคุณอัน
อันเนี้ยอันเนี้ยที่จริงก็เต็มถุง
้
แต่ถุงมันขาดนี่นะ
โอ้
นี่ถุงมันขาดนี่จะได้ซ้อนถุงนี่เห็นไหมนี่
ปาด
ถุงมันขาดก็เลยหาย
โอ้แสดงว่า
หายหมดเลยครับเหลือแค่นี้นี่นะ
มันเหียน้ำทางวะเถอะ
เนาะ
อืมไม่เห็นท่านี่
ปาดติโถ
ถุงมันขาดตอนเต็มถุงนี่เลยนะ
วิญญาณปักหวาน
ใส่ยกขึ้นเมืองนกของสุเจ้านะแข่งกันเมืองนกปาด
หาไปชั่วโมง ได้ทำนี้นะครับป้า
เหงื่อจนออกสาวผู้พันนะ
ถ้ามีผักหวานสิบ่เมื่อยอยู่ อันนี้ผักหวานกับบ่มี
นี่ของสาวผู้พัน
เมื่อย ป้า
นี่
ใบแก่ดอกไอ้นะไม่คือว่าหลาย
มันซื้อเอาอยู่ตลาดบ่เหรอมันก็สวยแท้นี่
โบแมนโว้ยข่อยเด็ดเอาเด็ดเอาโลดเด้อ
อ๋อ
เอารวม
หิวข้าวเที่ยงแล้วตอนนี้
ไป
หิวข้าวเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูเที่ยงอยู่ริมริมอ่างเก็บน้ำเนาะ
พอดี ไป
ๆโอเคครับ มาหารวมๆกันครับ
เพราะว่า หิวข้าวแล้วตอนนี้
เอาให้บา
โอ
น่าจะพอแกงนะ
ลานี่เลย
้ พออยู่
โหพ่อแกงเด้อ
ถุงละซาวบาทไปแล้วนะ
เออส ได้อยู่ซาวบาทอยู่เนาะ
ว้ายชาวบาทสาวผู้พันมาขายเด้อ
บอสถุงละซาวบาทไงเน้นหกสิบอ่ะ
บอแม่นบอ
แม่น
ว่าไป
ครับ
ถุงน้อยๆนึงเด้เขาขายนะ
พึ่งออกมาหลายเท่าไหร่
บอเอาได้อยู่นะครับ
โอ้บอกแล้วนี่เจ้าฮักแบบนั้นได้บ่
มันแม่นจะบอกเลยนี่
แมน แมนตัวบักหวานนี่
ป้าดติโถ
นี่มันตายแล้วนี่ตัวนี้โอ
เออ้
สะออนเนาะต้นสวยมากเลยเนาะ
รายการ อืม
นะ
ยอดเจดี
ไปเราก็หาเดินหาต่อ
เดี๋ยว ข้างสาวพันธุ์นี่มีบ่นะ
ไม่มี มีแต่ต้นนี่ไงมันออกแค่แบบ
คุณเอาได้
นี่เล็กๆอย่างนี้
อืมนี่มันจะมีแบบเล็กๆมีเนาะ
เออน้อยๆนี่เห็นไหม
วันสองวันน่าจะยาวครับเนี่ย
ใช่
ไม่ต้องเรียกปกตินะครับปกติมาเลย
โอ้ย
ว้าว
โอ้ไข่มันแดงแล้วบอก
เห็นต้นใหญ่มากเลยนะ แต่ไม่มียอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
ชาวบ้านเอาก่อนบ่
เนาะมีเนี่ยเขา
เมื่อกี้ชาวบ้านผ่านมาเดี๋ยวคนหนึ่ง
มันเป็นรอยเด็ดนะนี่นะนี่นี่นี่รอยเด็ดเต็มเลยครับ
เนาะชาวบ้านน่าจะเพิ่งเอาเลยนี่
ฝั่งนู้นของอ่างเก็บน้ำค่ะพี่น้องกะซิมีชาวบ้านเนาะเพิ่นมาหาปูหาปลาค่ะพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศริมเขื่อน ริมอ่างเก็บน้ำพี่น้อง
แล้วทำไหมงมหอยมาแกง
ดูวังเวงวังเวงเนาะแถวริมเขื่อนนี่
มันเป็นอ่างเก็บน้ำที่เขาไม่ได้ขุดลอกนะเขาทำคันคูกั้นแล้วเขาก็แล้วเลย
โอ้
ต้นไม้มันก็เลยยืนตายแบบนี้
ป้า ดติโถมึงเนี่ยคือในหนังเลย
ตรงนั้นเนาะ
โอเค
โอ้บรรยากาศเนาะโอเคนอนเนี่ยมีคนมาใส่เบ็ดตรงนี้เดี๋ยวหุงข้าวไว้เนาะแล้วก็จะไปดริฟกาแฟก่อนนะครับ
อืม
เนื่องจากสาวผู้พานมาชวนมาลานี่ตั้งแต่ดึกนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นอ่างเก็บน้ำกลางป่าครับผมเดินทางขึ้นมาก็หนึ่งชั่วโมงนะครับไกลจริงๆ ต้องมาแต่เช้านะครับ ก็เลยยังไม่ทานกาแฟนะพอดีข้าวสุก
ตอนนี้เบาแล้วนี่กะกำลังหุงข้าวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวผู้พานจะเฮ็ดเมนู ก่อนกินข้าวให้เบาแล้วนี่จ้ะขี้แตกไปเลยหมักม่วงสมๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้สาวผู้พานกะสิซอยหมักม่วงค่ะพี่น้อง ให้เบาแล้วนี่กินตอน ตอนนี้ล่ะค่ะพี่น้องขี้แตกขี้แตนไปโลด บรรยากาศดีดีพี่น้องวิวสวยเข้ากับมีแต่ถุงพลาสติกเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยฝานแต่ถุงพลาสติกเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาถ้วยเอาจานมาจ้ะเฮามาป่าเนาะค่ะพี่น้องเพื่อเฮาสิหาผักหวานเพื่อเฮาสิอันนี้ถ้วยซ้ำมันก็คงสิลำบากการถือเนาะค่ะ ก็เลยบ่เอามาก็เลยใส่เป็นถุงพลาสติกแทนค่ะพี่น้อง
อืมวิวดีแทบบาลานี่
มันร้อนก็เลยมาดริฟตรงนี้ <laughs> จะได้เย็นๆสักหน่อยนะครับ โอ้ เป็นการดริฟกาแฟที่วิวหลักร้อยนะครับ วันนี้ เออหลักล้านสิเนาะ <laughs> อ่าแซ่บๆนะครับ ก่อนทานข้าวครับผม เติมพลังก่อนเดินกลับบ้านนะครับ ทีนี้ว่าต้องเดินกลับอีกประมาณสองกิโลเนาะจอดรถไว้ด้านล่างนู้นนะครับ ไม่ดื่มกาแฟไม่มีแรงเดินนะครับ
นี่จ้ะพี่น้องสาวผู้พันกะเด็ดเตรียมผักหวานเพื่อสิรอแกงแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ยไฟก็พร้อมแล้วจ้าบ่าวละนี่เพิ่นกะหุงข้าวสุกแล้วค่ะ พี่น้อง ต่อไปก็สิเป็นคิวของสาวผู้พานเนาะค่ะ ที่จะแกงผักหวาน
ก็หาพื้นดี
ใส่กระดูกหมูหอมๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง
อ๋อ ครับ
ไปค่ะ ไปรอชมกันค่ะพี่น้อง พร้อมแล้วมา
เดี๋ยวผมยังไม่พร้อม
บอลนี่เนี่ยพร้อมแล้วนี่
เอา
เอา
สาวผู้พันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
น้ำเดือดแล้วบ่
หิว เดือดมาก
ถุงเมาเด้อถุงเมาเด้อเอาแต่หมู
เอาถุงด้วยนะ
อืม
โอ
นึกว่า
้
เบาแล้วนี่ชอบกินเนาะสาวผู้พันจะจัดให้
อืมช้อนแตง
ช้อนแต่งโอ้ช้อนแต่งคุณอันนั่นนี่
โอ้ซ้อนแต่ง
นี่แหละไม่ค่อยได้เข้าป่านะครับผมก็อยากลืมนั่นลืมนี่อยู่ ต้องมาบ่อยๆ
โอ้ยอย่าแบกมาทอน ขนาดย่างซื่อๆนี่ก็เหือแตกเหือแตนแล้ว
เนาะเพื่อจะได้วิวขนาดนี้ต้องเดินทางขึ้นมาไกลมากนะครับ
เนาะอ่างเก็บน้ำคืออยู่
ใช่
อยู่กลางป่า
กลางป่าแค่ขับรถขึ้นมาก็ยากลำบากเลยเนาะ
นะครับ ขับรถก็สี่ห้ากิโล
แล้วต้องเดินเข้ามาอีก
แม่เดินเข้ามาอีกสามกิโล
เกือบแมันโซ่ขาด <laughs> มันปืน มันปืนผู้นะ
เออสูง ยกล้อถ้าซ้อนสอง ปกติต้องขึ้นอ่าจักรยานยนต์มาคนเดียวนะครับ
ได้ย่างเอาก็มีนะ
ก็เราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะตอน
ได้เดินก็มีนะ
ตอนลำบากก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ
บางจุด
เอารอใส่ผักหวานเนาะ
รอใส่ผักหวาน
อืมรอหมูสุกเนาะ
ก็ตามใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ
นี่บาวละนี่
บารานี่ปรุงเอง
เป็นคนปรุง
มีอะไรบ้างแบบนี้
เอ่อก็มีข้าวเบื่อพริกปลาร้าแค่นั้นแหละผงชูรส
อืม
แป้งนัว เอา
ปลาแดก ขาดไม่ได้เลยนะ
อืมแกงเนี่ยต้องปลาร้านัวๆนะครับ
อืมบาวละนี่เป็นตะเผ็ดจังเลยเนี่ย
เออพริกประมาณสิบห้าเม็ด
อื้อฮือ
พอ
ได้อยู่เนาะ
สามสิบหรือเปล่า
ปลา
บางด้วย
มีแต่พริกนะนี่นะ
เกงเกงเผ็ด
แกงเผ็ดผักหวานน่ะนี่
แกงเผ็ดจากหวานเอาเอาเลยเซฟคือกันนะครับ กินแล้วก็หอนท้องตัวใครตัวมันนะครับ
เออ
เดี๋ยว
ลืม มีเห็ดฟางด้วยเด้ใส่บอ
ใส่ใส่ใส่เอาเลย
เนาะ
เห็ดฟางก็ใส่
ต้องมานอนสักคืนนะบารานี่จุดนี้นะ
โอ้ยสองคืนไปเลย
เนาะ
สองคืนไปเลยนะครับ
โอ้ มันบรรยากาศดีมากๆนะ ผมว่านะครับ
โอ้ยเดี๋ยวความไหม
สาวผู้พันขอมาด้วยนะ มานอนสาวผู้พันก็จะมานะ
อาบน้ำนี่ก็ได้เลยเนาะอาบน้ำ
มาอยู่บ่
มา
นี่กัน
เอออาบได้นะ
เนาะ
จะถือคู่ถังขึ้นหิ้วขึ้นมาดีกว่า ปิงเยอะ ปิงเซียนเยอะ
แล้วก็ทำแบบที่กองแบบกองเอาผ่านทรายเอาเนาะบารานี่มาอยู่สักสองคืนนะผมโอ้น่าจะดีนะครับผม
อืม ปิงตัวน้อยน่ะเยอะอะไร
ปิงเซียนใช่ไหมปิงตัวเล็กๆกันใช่ไหม
อืมมันจะเข้ารูดากนะ มาว่าจะไม่ได้ผักหวานก็ใส่ เค้กอันนี้เนาะได้ผักหวานพอดีก็เลยเอาอ๋อล้นนะนี่
อืมล้นเลยนะนี่สาววัน
เอาไงนี่
ไม่ได้ได้
อ๋อยังไม่ใส่ผักหวาน
พอดีใส่แบบ
เต็มหม้อแล้วนี่
นั้นเลย นี่
อื้อหือ
เทน้ำออกไหมนี่
ใส่ผหวานก็ล้นเลยนะนี่
ไม่เท มาสาวผู้พันจะตักออกค่ะ
เหมือนแกงลูกชิ้นเนาะ เออเอาเอามันจะล้น พอแล้วแบบนี้ เอ้ยพอดี เอาพอดี ผักหวานใส่พอดี
อือหือหอมมาก
บอ
หอมมากเบาแล้วนี่
อืม
มาเอาคืนมาซ้อนสาวผู้พันนะสาวผู้พันคลนก่อน
เอา
เสียงธรรมชาติก็แบบดังนั้นอยู่เนาะเสียงนกเสียงกานะครับ
นี่นี่เบาแล้วนี่ อันนี้นี่
ให้มันสุกได้เห็ดเนี่ยมันเบื่อได้
เห็ดฟางนี่ เอาไหมสาวผู้พันจะตำป่นแซ่บ
เชฟบ่
แซ่บ
เออรอบหน้าซื้อมาตำป่นคืออยู่นี่
อืมตำป่นป้าดตอนนี้ก็ฟดแล้วค่ะพี่น้องมออู้เป็นแต่แซ่บแห้งจ้าตอนนี้สาวผู้พันก็ใส่เห็ดเฟืองแล้วเรียบร้อย
โอเค
เครื่องก็ใส่ครบไปแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่เอาผักหวานลงแล้วก็ซุกค่ะพี่น้องแซ่บแน่นอน เพราะว่าสาวผู้พันบริปรุงเบาแล้วนี่เป็นคนปรุงมากค่ะเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ยมาตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้นี่ค่ะ จะใส่แล้วเด้เบาแล้วนี่
อืม เอาเลย
ได้หลายอยู่เนาะผักหวานกะ
ได้หลายนี่ตั้งหลายหนึ่ง
เนาะ คือว่าได้คนละนิดคนละหน่อยเอามารวมกันนะได้เยอะนะครับโอ้โหล้นนะผมว่านะ
สามคนรวมกันนะครับ โอ้ล้ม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 
นั่นแหละ
ระวังมันคว่ำเด้อ
เออลมแรงมากนะครับ
ที่กลางพอสมัย
โอ้
โอ้ยขี้เท่ามันพัดอ๋ออืมสีสันเนาะ
อืม
กะล่มล่มมาพัดใส่ตอนสาวผู้พันเอานี่ใส่เท่านี้
ไม่ทักเลยเนาะ อืมแต่เซฟเนาะ
แซ่บแน่นอน รับรอง
อื้อหือ
ครั้งแรกของปีนี้ที่กินแกงผักหวาน
เนาะ
โอ้
อู้หลังจากที่ไม่ได้กินมาหนึ่งปีเต็มนึกว่าจะไม่ได้นะครับ
เพราะว่าปีละครั้งเนาะบอกแล้วนี่
อืม
ได้กินนี่
ปีหนึ่งก็หาได้ประมาณสองเดือนนี่แหละ
อืม
สองเดือนแล้วก็หมดแล้วผักหวาน เอา
ป้าติโท
มารอชิมครับผม มาเสร็จเรียบร้อยครับผม ก่อนที่จะทานข้าวนะครับสำหรับการมาเข้าป่าเนาะก็จะเอาข้าวเอาอาหารให้เจ้าที่ก่อนนะครับ ผมเพื่อเอ่อเป็นความเชื่อเนาะสำหรับคนอีสานเนาะที่มาเข้าป่าหาอยู่หากินนะครับเอ่อก็แบ่งข้าวให้เจ้าที่ครับ ผมให้เขาเอ่อปกปักรักษาเนาะให้มาหากินหมานนะครับ กลับบ้านรอดปลอดภัยนะครับ ผมประมาณนี้เอาเรียบร้อย ให้เจ้าที่เรียบร้อยเอาสาวานตักเลยบอลนี้ใส่ฝาหม้อก็ได้นะครับ
เทียบมือกัน
มา สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
นะครับ ลองชิมดูครับอร่อยไหมนะครับ
สูดน้ำดูก่อน
อื้อหือ
เยี่ยมเลยเนาะ
อือหือ
เป็นไงอร่อยไหม
สุดจัดโคตรเทพนะ
แซ่บ
อร่อยใช่ไหมครับ อาหารอร่อยนะครับ วิวก็สวยเนาะโอ้มาเสียบรรยากาศจริงนะวันนี้นะครับนี่สาวพานถือข้าวเหนียวมาด้วยเหรอสาวพาน
อืมกลัวข้าวบารนี่ไม่สุก
อืม
ไม่ไว้ใจ
เป็นไงลองชิมผักหวานดูหน่อยนี่อื้อหือ
อือหือแซ่บแซ่บเนาะ
นี่ครับ
อื้อหือ
ผักหวานแกงผักหวานใส่กระดูกหมูเนาะ
นี่ตะไคร้ไว้ให้คุณอ่านเนื้อตะไคร้อย่างเงี้ย อื้อหือ
ผักหวานแบบสดๆเลย
พักเลย
น้ำลายไหลนะอื้อหือ
อืม
อื้อหือเป็นไง
อือหือ
แซ่บเลย
นัวนะครับผมปรุงทีเดียวเลยเนาะอร่อยไม่อร่อยก็คือ <laughs> นี่ครับบรรยากาศก็ดีนะครับผม
แต่ทุกครั้งที่มากินแบบ ข้าวในภูเขาเนาะบรรยากาศอ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ย คือทุกครั้งที่มากินก็คือ อร่อยทุกครั้งเลยนะ
อืม
ครับครับ
ปรุงครั้งเดียวจบ
ไปนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับผมอื้อหือมานี่
มามามาเป่าอันมา
อื้อหือ
มีดอกคอนแคนเนาะ
ต้องไปบ้านพันต่ายของเราแคน
สำหรับคลิปหาผักหวานกับทีมงานบาวละนี่แล้วก็บาวอันเนาะค่ะกสิมีเพียงประมาณนี้ค่ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุขขู่สุขคนเด้อจ้าร่ำรวยร่ำรวยค่ะ